โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พึ่งนะคะ ปรัชญาเจริญสุขค่ะ ก็เป็นศิลปินที่ทำงานเกี่ยวกับด้านขยะทะเลค่ะ ในปัจจุบันก็จะสนใจในส่วนของขยะทะเล ขยะพลาสติก หรือว่าจริงๆแล้วก็โฟกัสไปถึงพฤติกรรมความเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์กำลังสร้างให้กับโลกนี้ค่ะ ในในด้านสิ่งแวดล้อมในแง่ต่างๆค่ะ
ครับผมว่าตอนนี้เราอยู่ในนิทรรศการอะไรครับผมเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในนิทรรศการ Ashes of an Era นะคะ ก็เป็นนิทรรศการที่กำลังจะพูดเอ่อเหมือนกับชวนคนนะคะ ให้กลับมาย้อนดูว่าตอนนี้เรากำลังจะทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้บ้างค่ะ เป็นร่องรอยที่เราได้ทิ้งให้กับโลกใบนี้ค่ะ
โอเคก็คือเป็นการเล่าเรื่องผ่านงานศิลปะนะครับผมแล้วก็ให้ดูเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพาชมเลยไปเลยเอาเริ่มที่ตรงชิ้นไหนก่อนดีครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาเลยครับ โอเค เข้าแสงนิดนึงให้สว่างอ่าอันนี้อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้
ก็อันนี้จะเป็นงานชุดก่อนหน้านี้ค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนว่าจริงๆแล้วพึ่งอ่ะเป็นคนจังหวัดชุมพรค่ะ เกิดและโตที่จังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ก็สนใจด้านเกี่ยวกับขยะทะเลค่ะ ได้ลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนมหาลัยค่ะ ลงพื้นที่ไปที่หาดทรายลีนี่แหละ แล้วก็ ตอนแรกอ่ะตั้งใจจะไปเก็บเศษกิ่งไม้ เศษวัสดุต่างๆมาทำงานศิลปะเพื่อที่จะส่งอาจารย์ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ไปเจอมันไม่ได้มีแค่เศษกิ่งไม้ แต่ว่ามันมีขยะจำนวนเยอะเลยค่ะ ที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมากองบนชายหาด ก็เลยได้ทำงานเกี่ยวกับขยะทะเลมาระยะหนึ่ง จนกระทั่งไปเห็นข่าวว่ามีไมโครพลาสติกในกระเพาะปลาทู ก็เลยรู้สึกสนใจแล้วก็สะเทือนใจก็เลยแบบลองไปหาดูซิว่าไมโครพลาสติกมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มันอยู่ยังไง อย่างที่เรารู้กันว่าไมโครพลาสติกอะค่ะ มันคือเศษพลาสติกที่มันแตกตัวเนาะ
อืม
คือมันจะมีทั้งที่ผลิตออกมาเป็นไมโครพลาสติกเลย
อืม
ก็คือเล็กกว่า ห้ามิลลิเมตรลงไป กับอย่างที่เพิ่งใช้มาทำงานชุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นไมโครพลาสติกที่มันมีขนาดเล็กกว่า ห้ามิลลิเมตรลงไป ซึ่งมันเกิดมาจากการแตกตัวของพลาสติกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ แต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้รับการจัดการ ไม่ได้จัดการมันให้ดีอะค่ะ แล้วปล่อยให้มัน ผ่านสู่กระบวนการ ต่างๆ แล้วมันก็จะไหลออกสู่แม่น้ำ ไหลออกสู่ทะเล แล้วก็ ซัดกลับมาหาเราอีกค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวไมโครพลาสติกที่เพิ่งใช้วิธีการเก็บแยกมันออกมาจากชายหาดค่ะ ใช้วิธีการ ไปไปร่อนและคัดแยกมันมา แล้วก็นำมาจัดวางลงในพื้นที่ที่เป็นตัวเฟรมที่ใช้วิธีการตีตารางให้เป็น grid อะค่ะ ในขนาดห้าคูณห้ามิลลิเมตร
อืม
เพื่อที่จะจำกัดความว่าไอ้พลาสติกที่เราใช้เนี่ยมันคือไมโครพลาสติกค่ะ ก็จัดวางเป็นภาพแผนที่ค่ะ
อืม
ในชุดนี้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นภาพพื้นที่บริเวณหาดทรายลีค่ะ
ก็คือปากน้ำใช่ไหมครับปากแม่น้ำ
ใช่ค่ะเป็น จะเน้นเป็นปากน้ำซะส่วนใหญ่ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะเพิ่งไม่ได้ไม่ได้ หมายความว่าแบบไม่ได้จำเป็นว่าผู้ชมอ่ะจะต้องรู้ว่าที่นี่คือสถานที่ไหน เขาอาจจะไม่รู้ว่าที่นี่เป็นหาดทรายลีก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่อยากให้เขาเห็นนะคะ มันคือพวกเอ่อเส้น ลำคลองแม่น้ำที่มันไหลออกสู่ไปเชื่อมกันตัวแม่น้ำแล้วมันก็ไหลออกสู่ทะเล
อืม
คืออยากให้เห็นความสัมพันธ์ของของในส่วนนี้ค่ะว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน แล้วก็ ในส่วนของตัวชุมชนเองก็ดีมีความแบบเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะคะระหว่างแม่น้ำชุมชน
แล้วตัวเศษไมโครพลาสติกนี้เอามาจากไหนหมายถึงว่าเก็บมาจากของจริงเลยที่มันย่อยค่ะ
ใช่ค่ะทั้งหมดคือไปร่อนมาจากบริเวณทรายค่ะ
อ๋อร่อนมาคือคือมันเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้แล้ว
ใช่มันเล็กมาอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วเราแล้วก็มาจัดแบ่งจากไล่ตามสีออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เทคนิคสร้างภาพอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรประมาณ
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
มีชื่อไหม
<laughs> ไม่ได้มีชื่อแต่ว่านี่ทางทางผึ้งอ่ะก็จะเรียกมันว่าแบบไมโครพลาสติกบนแคนวาสค่ะ
ไม่มี อ๋อเป็นอย่างนี้ ตัวตัวพื้นดำนั่นนี้เป็นอะคริลิกลงพื้นก่อนไหม
ใช่ ไม่ค่ะเป็นพื้นแคนวาสเป็นพื้นผ้าใบค่ะใช่พื้นผ้า
อ๋อพื้นผ้าสีดำเลยเลือกเลือกแคนวาสผ้าดำมา
ผ้าดำเพราะว่าเอ่อคือก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อก่อนเคยทำลงบนพื้นสีขาวค่ะแล้วก็เวลาคนคนเขามาดูเนี่ยคือจริงๆเพิ่งชอบงานชุดนั้นนะแล้วก็มีคนเขามาดูแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า ครับ
เอ่อ เหมือนเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันดูยากใช่
พึ่งก็คือมันก็เป็นตอนนั้นนะมันก็เป็นคอนเซ็ปต์ประมาณว่ามันคือภัยอันตรายที่เราแบบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าถ้าเราไม่เข้าไปสังเกตมันก็จะไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม อืม
แต่ว่าในปัจจุบันนะเพิ่งรู้สึกว่าปัญหานี้มันค่อนข้างที่จะรุนแรงและเป็นวงกว้างมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนน่ะเข้ามาเห็นแล้วเออรู้เลยว่ามันมีมันมีอะไรอยู่แล้วมันเป็นรูปร่างหน้าตายังไงก็เลยเลือกที่จะใช้พื้นที่มันเป็นสีเข้มขึ้นมาค่ะ
อืมเพื่อให้มันเด่นขึ้น
ใช่
ทีนี้พอเราล่อนออกมาเป็นชิ้นๆนี้แล้วเรามาติดอย่างนี้คือติดกาวลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะติดกาว
ก็คือตีตีกิจตีตารางที่เฟรมก่อน
ใช
แล้วก็เอาทีละชิ้นมาติดใช้ใช้ครีม
่ ใช้ครีมจิ้มแล้วก็ติดลงไปค่ะแต่ว่า
ติดลงไปติดลงไปติดลงไป
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเวลาเราเก็บมาแล้วอะค่ะเราไม่ได้ไม่ไม่ได้พลาสติกชิ้นเท่านี้ซะทีเดียวนะ
อ่า อ่า ต้องตัดแต่งเหรอ
ไม่ได้ตัดแต่งค่ะแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันก็จะมีทั้งพลาสติกชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเศษกิ่งไม้ทั้งใหญ่และเล็กปนกันค่ะ
อืม ครับ
กระบวนการก็คือนำมันมาแยกออกจากกันแล้วก็เลือกเฉพาะพลาสติกที่มันเล็กกว่าห้ามิลลงมาในการในการใช้สำหรับงานชุดนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือใช้วิธีร่อนออกมา
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็เอาชิ้นเล็กมาโอ้โห
แล้วก็คัดแยกจำแนกขนาดค่ะแต่ว่าในส่วนนี้จะไม่ได้จำแนกสีนอกนอกจากส่วนที่เป็นน้ำจะใช้สีขาว
อันนี้ต้องติดอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ก็คือทำไปทีละช่องค่ะ
ทีละช่องทีละช่องก็คือตีกิโโอ้โหใช้เวลานานเนาะศิลปินเพียรมาก
ใช่ ใช่แต่ละชิ้นก็ค่อนข้างใช้เวลาค่ะ
ชิ้นอย่างชิ้นนี้เป็นกี่เดือนเนี่ย
อาจจะประมาณสองเดือน
สองเดือนโอ้โห
เดือนกว่าสองเดือนประมาณนี้ค่ะถ้าชิ้นใหญ่ๆก็
ละเอียดยิบเลยนะ
หลายเดือนค่ะห้าหกเดือนห้าหกเดือนค่ะ
ได้ ดูชิ้นใหญ่บ้างอันนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นแผนที่เหมือนกัน
ใช่ก็เป็นแผนที่เหมือนกันค่ะ
เป็นปากน้ำเหมือนกันเนาะ
เป็นลักษณะของปากน้ำเหมือนกัน
อันนี้อันนี้คือถ้ามองจากเครื่องบินอะเราจะเห็นเป็น อ่าเป็นปากน้ำที่ออกสู่ทะเลอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนั่นแหละอย่างที่บอกว่าอยากให้มันเห็นความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันว่าแบบเออมันไหลออกไปแล้วมันก็เป็นช่องทางที่มันไหลกลับมาแล้วไอ้พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นชุมชนอันนี้มันคือแบบ
แล้วก็ใช้วิธีติดกัน อ๋อ
ความรู้พื้นฐานของคน
คือเส้นเส้นทึบๆนั่นก็คือถนน ถนนหลวงอ่า
ใช่ค่ะ ใช่เป็นถนนหลวง
แล้วก็ชุมชนก็จะอยู่ตามคลองตามอะไรลำน้ำมันก็จะคดเคี้ยวมาก็มีชุมชนอยู่ แล้วก็ใช้วิธีเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้แล้วภาพใหญ่อย่างนี้กี่กี่เดือนเนี่ยมากกว่ามากกว่าอีก
ครึ่งปีได้อยู่ค่ะ
เท่าตัวครึ่งปีเลยนะเพราะว่ามันเวลาติดต้องไล่ติดเป็นโซนใช่ไหมหรือว่า
ใช่ก็
เราเลือกสีไหม
สีจะแยกไว้เฉพาะสีขาวค่ะ แต่ว่าที่เหลือก็จะคละกันไป
อืมอ๋อก็คือคือขาวกับมีสีมันก็จะเป็นขาวกับคล้ำออกมา
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าแยกไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะมากๆ
โอ้ใช่มันเยอะ เอาตะแกรงร่อนออกมาแล้วก็อื้อหือเก็บมาไอ้นี่คือเก็บมาจากชายหาดหมดเลยเนาะไม่น่าเชื่อเยอะขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีกค่ะ แต่ว่านี่คือส่วนหนึ่งที่เอามาใช้
อืม จริงๆมันก็มีชิ้นใหญ่กว่านี้ด้วยใช่ไหมแต่ว่าศิล่ปินเลือกชิ้นเล็กออกมาแล้วก็โอ้โหยิบย่อยยิบย่อยเนาะมันถ้าถ้าแสดงว่าถ้าพื้นที่ยิ่งใหญ่ยิ่งมีไมโครพลาสติกอย่างนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆไมโครพลาสติกมันก็คือพลาสติกที่เราสร้างขึ้นมาใน
โอ้ อ่าแล้วมันย่อยสลาย
มาใช้นี่แหละใช่ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ เหมือนกับเราสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกใน ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ
ครับผม
ด้วยความที่พลาสติกมันมีความแบบคงทนแข็งแรงประมาณนึง แล้วก็สามารถกลับมาใช้ซ้ำได้ แต่ว่าด้านพฤติกรรมของมนุษย์เองเราเนี่ย เวลาเราใช้แล้วบางอย่างเราก็ใช้แล้วทิ้งไป หรือว่าพอทิ้งไปปุ๊บก็ทิ้งไม่ถูกวิธี
อืม
ทิ้งไม่
อืม
ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนก่อให้เกิดมาเป็นไมโครพลาสติกที่มันหลงเหลืออยู่ตาม
เป็นไมโครพลาสติกได้ ซึ่งมันอันตรายมันสามารถกลับเข้าสู่ร่างกายได้แล้วก็เราก็จะป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ได้ครับศิลปินก็เล่าเรื่องพวกนี้โอเคครับเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ หรือแม้อย่างกระทั่งชิ้นนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวรองเท้าแล้วก็ตัวขวดขวดแก้วนะคะ ที่เก็บมาจากบริเวณชายหาดเช่นเดียวกันใช่ค่ะ
อันนี้คือเก็บมาเลยจากชายหาดแล้วแล้วเพียงนี้เขาก่อเอง
เพรียงเขาเกาะเองเลยค่ะ
โอ้
ซึ่งปกติแล้วอะตามธรรมชาติเนาะเพรียงเขาก็จะเกาะอยู่บริเวณ
ครับ
เอ่อ ก้อนหิน
โขดหิน
หรือว่าท่อนไม้ไผ่ท่อนไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพบเจอเพรียงที่เกาะอยู่บนขยะแล้ว
อ๋อ
ซึ่งตรงเนี้ยตอนเพิ่งไปเห็นครั้งแรกเพิ่งรู้สึกว่าเออมัน มันสะท้อนให้เห็นว่าเหมือนตอนเนี้ยธรรมชาติเขากำลังปรับตัวอยู่ร่วมกับมนุษย์เราอะมันไม่ใช่ที่เออมนุษย์เรามาทีหลังเนาะแล้วเราแบบปรับตัวอยู่ร่วมกับธรรมชาติอะมันทีเนี้ยมันทำให้เห็นว่าว่าเรากำลังแบบ
อืม อืม อืม
ว่าธรรมชาติกำลังปรับตัวอยู่ร่วมกับมนุษย์เราอะค่ะอืมก็รู้สึกสะเทือนใจค่อนข้างสะเทือนใจ
อืมก็ออกมา ใช่แล้วแล้วมันคือจะบอกสวยก็สวยแต่จะบอกว่าเศร้าก็เศร้าเนาะ
อืม
มันก็มองได้หลายรูปแบบอันนี้คือเก็บมาเลยเนาะ
ใช
แล้วก็มาจัดแสดงในส่วนตัวนี้โอ้โหโอเคอ่ะแล้วเห็นเส้นบนบนผนังอันนี้คืออะไรอ่ะ
่ค่ะ ก็จะมีตรงริ้วใช่ เคยเคยไปชายหาดไหมคะแล้วก็จะมีไอ้คลื่นที่มันซัดขึ้นมาก็จะมีเศษก้อนหินเศษก้อนหินภูเขาไฟหรือว่าเปลือกหอยต่างๆที่เป็นรอยตามตะเข็บคลื่นนะคะ
เคยครับ คลื่นอ่า อ่า ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นล้อไปกับลักษณะตรงนั้นค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่เฉพาะเศษกิ่งไม้แล้วในปัจจุบัน
ก็
บนผืนทรายมันไม่ได้มีแค่วัสดุธรรมชาติแล้วอะค่ะ
เออ
แต่ว่าในปัจจุบันมันก็มีเศษพลาสติกเหล่านี้อยู่ด้วย
เข้าใจครับ มีเจเหมือนกับคลื่นซัดออกมาแล้วก็พอมันลดลงไปมันก็จะทิ้งคราบพวกนี้ไว้
ใช่ค่ะ
เป็นเส้นๆโอ้แล้วศิลปินมาติดตั้งที่นี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะ
กี่ใช้เวลานานไหม
set up กับพื้นที่ตรงนี้เลย จริงๆตัวนี้ไม่ได้นานมากค่ะใช
อ๋อแต่ก็มาติดตามจินตนาการว่ามันเป็นลายคลื่นอย่างที่มันบอกใช่ไหมครับ
่ ใช่ค่ะ
โอเคมาดูอันไหนต่ออันนี้ก่อนเลยไหมอันนี้เป็นแผนที่เหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกลักษณะหนึ่งเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นการ drawing
เป็น drawing โอเค
drawing ภาพพื้นที่บริเวณจะเป็นพื้นที่บริเวณที่เพิ่งไปเก็บขยะทะเลค่ะ ก็จะเป็นบริเวณหาดทรายลีจะมีปากคลองตรงนี้แล้วก็
อ่าครับผม อ๋ออันนี้ก็คือหาดไซรีอ่าทำไมใช้ขาวดำอ่ะ
เออจริงๆจริงๆอะรู้สึกว่าการ drawing อะค่ะ มันเป็นเหมือนการที่เอ่อกระบวนการที่เราใช้เหมือนศึกษาแล้วก็
อืม ครับผม
เหมือนตอบรับกันระหว่างตัวผู้วาดกับตัวสถานที่ด้วยอะค่ะอืมแล้วก็ใช้ตัวพวก
อื ม
อำพัน
อัมพันธ์
ใช่เคยเคยเห็นอำพันอ่า
อ่าเคย ยางไม้
ใช่อำพันมันก็คือยางไม้ปกติมันก็จะแบบเอ่อหยดแล้วก็ผนึกบางสิ่งบางอย่างไว้อาจจะเป็นซากสัตว์หรือว่า
อืม
เอ่อวัสดุธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในตัวนี้เราก็จะใช้ตัวเศษพลาสติกที่เราเก็บมาได้ เนี่ยในการใช้ ตัวยางอำพันตัวกาวกฐินอันนี้จะเป็นกาวกฐินนะคะไม่ใช่เรซินก็จะเป็นตัวยางไม้จริงๆที่ผนึกวัสดุเหล่านี้ไว้ค่ะ
อ๋อก็คือเราทำตัวนี้ขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
ด้วยยางไม้จริงๆกับกาวกระถิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ตัวไมโครพลาสติกลงไปอย่างที่บอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจจะไม่ได้ไมโครพลาสติกซะทีเดียวค่ะจะเป็นพลาสติกชิ้นที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะค่ะ
เพื่อ ไม่ได้เยอะ อ่าที่มันมีมีฟอร์มมีทรง
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ มีสีสันแล้วก็ใส่ลงมาแล้วก็แปะลงไปในนี้พอหยดเสร็จก็มาแปะลงไปใน ตัวที่เป็น drawing ตัวนี้
ใช่ค่ะด้วยความที่เหมือนการ drawing มันก็เป็นพื้นฐานของการศึกษา
อืม
ศิลปะหรือการศึกษาแบบพื้นที่บันทึกด้วยอะค่ะก็เลยใช้วิธีการ drawing ขาวดำ
แล้วแล้วสีดำอันนี้เป็นอะไรครับเป็นสีฝุ่นหรือสี
เป็นแกรไฟต์ค่ะเป็นดินสอค่ะใช่ค่ะ
ครับอ๋อดินสอโอเค
อ่ามันก็จะล้อจริงๆมันจะล้อไปกับงานชุดที่เป็นที่ติดอยู่ที่ผนังแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีก็ได้ค่ะ
ได้ ได้ ส่วนอันนี้เป็นทรายจริงแล้วก็มาทำอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นสาหร่ายค่ะ
สาหร่าย
เหมือนเป็นการทำกระดาษสาแต่ว่าเป็นกระดาษสาหร่ายก็คือใช้วิธีการเก็บเอาตัวก้อนสาหร่ายซึ่งสาหร่ายเนี่ยจริงๆมันก็เป็นอาหารของสัตว์ทะเลชนิดต่างๆเนาะรวมไปถึงจริงๆแล้วอ่ะคนเขาก็บริโภคกันด้วยค่ะตัวสาหร่ายชนิดเนี้ยแต่ว่ามันถูกคลื่นซัดขึ้นมาบนชายหาดแล้วก็ผึ้งเนี่ยไปหยิบเอาก้อนสาหร่ายตรงเนี้ย
อืม ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ ในก้อนอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวสาหร่ายอย่างเดียวค่ะมันก็จะมีเศษเชือกเศษพลาสติกต่างๆส่วนมากจะเป็นในลักษณะของเชือกหรืออวนประมาณนี้ค่ะ
อืมมันจะมีวัตถุอื่น
ปนอยู่ร่วมกันด้วยแบบจนยากที่จะแยกออกจากกันค่ะ
อื ม
ก็เลยเออนำเอามาทำเป็นตัวกระดาษ
ก็คือเอามาซ้อนเอามาใส่น้ำใส่ตะแกรงแล้วก็เทคนิคคือการทำกระดาษ
เหมือนการทำกระดาษเลยค่ะก็คือได้มาปุ๊บก็เอามาต้ม
อ่าให้น้ำผ่าน มาต้ม
เอามาต้มเอามาแช่น้ำไว้แล้วก็เอาไปปั่นเอาไปปั่นเสร็จแล้วก็
ปั่น อ่า เอามาร่อนใส่กระเอามาเทใส่กระแกง
ใช่เอามาร่อนใส่ตะแกรงใส่ในน้ำเขย่าเขย่าใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ไปตากแห้ง กี่รอบครับไอ้เนี้ยรอบเดียว
รอบรอบเดียวอะค่ะ
จะเป็น รอบเดียวก็จะได้หนาขนาดนี้แสดงว่ามันเยอะขนาดนี้อ่ะขออนุญาตนะ
ใช่ มันต้องทำได้ค่ะ
ด้านหลังอ๋อก็โอเคก็เหมือนเป็นกระดาษ
มันมันการทำกระดาษมันต้องทำในครั้งเดียวอะค่ะใช่
ครับผมแล้วมันเหมือนมันมีทรายด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆไม่มีทรายค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสีที่ทำให้เป็น
ตัวสาหร่ายมันเป็นสีนี้ค่ะพี่ใช่ค่ะ
เป็นสีนี้ แล้วเราไปเก็บ หมายถึงว่ามันมันก็คือเกยขึ้นมาที่ชายหาด
มันเกยใช
อ๋อ่แต่มีเชือกมีขยะมีอะไรผสมอยู่ในตัวมันโอเคเข้าใจละ
ใช่ค่ะคือในหนึ่งก้อนน่ะมันมันมีความหนาแน่นของขยะอยู่ในนั้นมากเลยค่ะซึ่งแบบ
โอ้โหเจ็บ
มันผนึกกันอะมันผนึกกันจนเราเรายากที่จะแยกออกจากกันแล้วนะภาษาอะไรกับสัตว์ทะเลที่เขาแบบดำรงชีวิตอยู่
อืม อืม ใช่
ในในท้องทะเลเนาะ
อันนี้มีตั้งชื่อไว้ไหมกระดาษที่มันเห็นแล้วมันรันทดมากอะ
<laughs> จริงๆตั้งตั้งไว้ว่ากระดาษสาหร่ายค่ะกระดาษสาหร่ายใช
กระดาษสลายอย่างเดียว อ่าได้สาแล้วก็ลายโอเคแล้วก็ไปดูฝั่งตรงนู้นใช่ไหมครับ
่ <laughs> ใช่ค่ะ
บนผนังอ่าเดินไปเลยครับพาไปเลย